สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอก็จะมารายงานว่าที่โอไปได้รับวัคซีนเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม <coughs> คือวันเสาร์อะโอก็อยากจะมาบอกแล้วนะว่ามันมีอาการเป็นยังไงมั่งอะไรเงี้ย แต่วันเสาร์ต้องไปทำงาน แล้วโอกลับมาต้นบุญก็แบบงอแง เพราะว่าแม่ไปทำงานครึ่งวัน แล้วก็กลับมาเจอแม่ก็แบบงอแงนิดหน่อย คือแบบอยากจะให้เล่นเล่นด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็โออยากจะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนใหม่เพื่อนเพื่อนเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็เดี๋ยวกลับไปหาทุกๆบ้านเลยนะคะ แต่ว่ารอแป๊บหนึ่งนะ เพื่อไม่ให้พลาด เขาเรียกอะไรนะซับหลุด ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ สัก 2-3 วัน ให้ชัวร์เพื่อไม่ให้พี่ยูมาทำให้เราขาดหายกันไปนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนที่ โอวิ่งผ่านบ้านหรือเลยบ้านมาก็กลับมากระทืบไลค์โอนิดนึงให้โอเห็น นิดนึงแล้วเดี๋ยวโอก็ กลับไปเยี่ยมเยียนนะคะ แล้วก็กลับไป กดกระดิ่งกดระฆังกดติดตามให้ทุกๆบ้านนะคะ ค่ะนี่โอก็จะมาพูดว่าโอก็จะมาเล่าให้ฟังว่าวันที่โอไปรับวัคซีน อาการมันเป็นยังไงมั่ง แล้วขั้นตอนเป็นยังไงทำยังไงอะไรยังไงมั่งนะคะ ตอนแรกโอคิดว่าโอต้องไปที่คลินิก แต่มันไม่ใช่ที่คลินิกค่ะ มันเป็นคล้ายๆเป็นศูนย์รับ วัคซีนโคโรนา รับ วัคซีนโควิด-19 นะคะ เขาทำให้แบบว่า เหมือนกับบ้านเราก็ มีเป็นเต็นท์นะคะเป็นเต็นท์สีขาวเป็นซุ้ม เพราะว่าที่เยอรมันหนาวเนาะ <coughs> โอได้เวลานัดของวันศุกร์ที่โอไปรับวัคซีนนะคะ 20:50 น. เมื่อวันนั้นโอบอกผิดเวลาไป โอก็ได้รับวัคซีนตรงเวลาเป๊ะ 20:50 น. โอไปถึงนะคะโอไปถึงเขาก็จะตรวจเอกสารของเราที่เรามี ที่เขาส่งมาทางอีเมลค่ะเขาส่งมาเขาก็ตรวจเอกสารหมดเลย แล้วเขาก็จะมีรายชื่อเราใน list อะในแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งนะของเขาแล้วเขาก็จะติ๊กไปว่าเรามีรายชื่ออยู่ในนั้น แล้วเขาก็ให้เรา ก่อนเข้าไปในซุ้มนั้นนะคะในซุ้มที่มันเป็นเต็นท์สีขาวๆนะคะ เขาก็จะตรวจด้วยเครื่องวัดไข้ค่ะไอ้ที่วัดติดอะไรเงี้ยนะคะแล้วมันเราไม่มีไข้เราไม่มีอาการอะไรเขาก็ถามเราอะไรเงี้ยว่าเรา มีไข้ไหมเคยติดโคโรนาเคยติดโควิดมาไหม เขาก็จะดูนะคะแบบในใบประวัติในใบเนี้ยนะคะที่เราเขียนไปค่ะว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรมั่งอะไรเงี้ยโอก็มีอยู่แค่โรคเดียวก็คือเป็นภูมิแพ้ แล้วโอก็เขาก็ตรวจดูเรียบร้อยแล้วเขาก็ถามว่า จะ ยังสิยังตอนที่โอยังไม่ได้ตอนที่โอเข้าเดินเข้าซุ้มไปนะคะโอก็ต้องรอ โอก็เอาบัตรคิวค่ะบัตรคิวเราต้องดึงบัตรคิวออกมาแล้วก็นั่งรอรอแป๊บนึงเขาก็เรียกเราตามบัตรคิวที่เราได้นะคะแล้วเข้าไปหา คุณหมอค่ะที่จะไปรับวัคซีนนะเราก็ผ่านอีกด่านหนึ่งเขาก็เช็ค <coughs> เช็คอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะเช็คประวัติเช็คทุกอย่างดูว่าเรามีอาการเป็นไข้เป็นอะไรไหมมีโรคประจำตัวอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็ถามเราว่าเราต้องการ คำปรึกษาจากคุณหมอไหมคำปรึกษาคำแนะนำจากคุณหมอไหมว่า วัคซีนตัวนี้เป็นยังไงอะไรจะมีผลข้างเคียงอะไรยังไงเงี้ยโอก็บอกว่าโอไม่ต้องการ รับคำปรึกษา โอต้องการรับวัคซีนเลยโอก็เข้าไปรอในห้อง ห้องมันจะเป็นห้องแบบห้องเล็กๆเลยค่ะห้องเล็กๆก็เข้าไปนั่งรอในนั้นโอกับแฟนก็เข้าไป จริงๆญาติทุกคนก็ไปด้วยเพื่อไปถามว่าจะขอรับวัคซีนได้ไหมเพื่อมีวัคซีนเหลือแต่ก็ไม่ได้ค่ะเขาให้วัคซีนเฉพาะคนที่มีชื่ออยู่ใน list นั้นนะคะ แล้วโอก็เขาก็ <coughs> ให้โอไปนั่งรอ ในห้องนั้นแล้วก็โอก็ไม่รู้ว่าหมอหรือพยาบาลนะน่าจะเป็นหมอแหละ คุณหมอเขาก็เข้ามา แล้วเขาก็ถามว่าโอก็นะเขาก็ดูในประวัติเนี่ยค่ะคุณหมอที่เข้ามานะคะก็ดูในประวัติว่าแล้วก็ถามว่าเราเคยติดโคโรนาไหมเคยติดโควิดไหมเคยเป็นมาไหมอะไรเงี้ย ก็บอกว่าไม่เป็นไม่เคยไม่อะไรเลยโอก็บอกเขาว่าทุกอาทิตย์โอตรวจโคโรนา ทุกอาทิตย์ หนึ่งครั้งทุกอาทิตย์หนึ่งครั้งเขาบอกว่าอย่างเร่งด่วนใช่ไหมคือตรวจ15นาทีที่ตรวจแย่เข้าไปในจมูกเขาโอบอกว่าใช่อ่ะ <coughs> อะไรเงี้ย แล้วพอเสร็จปุ๊บ โอก็เขาก็พยาบาลนะคะเขาก็เอาไอ้วัคซีนนะคะไอ้ตัวเข็มค่ะโอก็เห็นแล้วก็ถือเข้ามาโอก็ใจตุ้มๆต่อมๆแล้วคือแบบว่าก็มีความรู้สึกเกร็งๆนิดนึงอะนะ คือมันมีเรื่องอยู่แป๊บนิดนึงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือก่อนวันที่ว่าจะไปรับวัคซีนค่ะ พูดเร็วไปไหมเนี่ยก่อนวันที่ว่าจะรับวัคซีนโอก็โทรไปหาแม่ที่เมืองไทยโทรไปหาแม่ว่าแม่เนี่ยวันเนี้ย โอจะได้รับวัคซีน ของประเทศเยอรมันอะ เป็นเข็มเป็นคนแรกเลยนะเขาบอกเงี้ยเป็นคนแรกของบ้านก็คือของครอบครัวเนี่ย แล้วก็ <coughs> วันนี้เป็นเข็มแรกอะไรเงี้ยแม่บอกอ้อเออเนี่ย ที่ประเทศไทยนะก็มีคนรับวัคซีนแล้ว แล้วก็มีตายแล้ว2คนเขาบอก แล้วแม่จะพูดทำแมวอะไรวะเนี่ย <laughs> คือวันเนี้ยโอ๊ตจะไปรับวัคซีนอะแล้วแม่ก็บอกว่าเออเนี่ยประเทศไทยอะมีคนรับวัคซีนแล้วแต่มีตายไป2คนแล้วบอกฮะคือแบบแม่จะพูดทำไมอะแม่จะพูดเพื่ออะไรวะวันนี้โอ๊ตไปรับวัคซีนอะเราก็เลยแบบว่า มันก็เลยแบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมใช่ไหม <coughs> เผลอด้านใช่ไหมคะโอก็เลยไม่คิดอะไรมากเพราะแม่บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกเออเอ็งคงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเอ็งยังเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วก็คือคนที่เขารับวัคซีนอะที่เมืองไทยอะเขาอายุเยอะแล้ว70-80แล้วเขาก็เลยแบบว่าคงจะมีโรคแทรกซ้อนอะไรเขาก็เลยตายเออแม่นะแม่เขาก็พูดเพื่อ นี่แล้วก็จบตรงนั้นไปเผื่อโอไปรับวัคซีนเข็มมาแล้วโอก็นึกถึงคำพูดที่แม่พูดโอก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกคนฉีดมาเป็นแสนคนแล้วโอคงไม่ใช่แจ็คพอต1ในแสนนั้นหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วหมอเขาก็บอกว่าให้ถกแขนเสื้อขึ้นใช่ไหมโอก็ใส่เสื้อยืดไปค่ะโอใส่เสื้อกันหนาวไปโอก็ถอดเสื้อกันหนาวออกโอก็ ถกแขนเสื้อยืดนะ <coughs> โอก็บอกมันก็เกร็งๆนิดนึงอะไรเจอเข็มใช่ไหมเจอเข็มก็เกร็งๆนิดนึง <coughs> พอเข็มมาปุ๊บเขาก็หมอเขาก็ถกแขนเสื้อปุ๊บโอก็จับแขนเสื้อไว้แล้วก็ไม่ดูเพราะไม่กล้าดูเข็มอะไรเงี้ยใช่ไหม หมอติดไอ้เนี่ยพลาสเตอร์ติดพลาสเตอร์ เสร็จแล้วเขาแบบเขาบอกฮะฉันไม่รู้สึกเลยอ่ะโอบอกว่าโอไม่รู้สึกเลยว่าฉีดยาเข้าไปตัวโอแล้วอะไรเงี้ยแบบหมอมือนิ่มมากมือเบามากแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วโอจะบอกว่าผลข้างเคียงนะคะโอแค่มีความรู้สึกพอโอกลับมาโอก็นอนเลยโอกลับมาถึงบ้านก็ประมาณ 3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มแล้วอะไรเงี้ยโอก็ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันเข้านอนเขาก็เข้านอนเลยแต่ว่าพอตอนตื่นมาตอนเช้ามันรู้สึกปวดแขนนะปวดแสบปวดแขนแบบว่ารู้สึกปวดเหมือนมีอะไรมาตึบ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 ตรงแขนนะคะมันมีร่างกายเรามันตอบสนองอะนะแต่อาการข้างเคียงอ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะไม่มีอาการไม่ปวดหัวไม่อาเจียนไม่ แต่มีรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแค่นี้ค่ะเพราะว่าวันเสาร์ไปทำงานอะแล้วโอก็ <coughs> โอยกไดไม่ได้อะ โอไดผมลูกค้าไม่ได้เพราะมันปวด โอก็ได้แค่แบบว่าเป่าเป่าเป่าแล้วโอก็ใช้แบบว่า โลด้วยไอ้เนี่ยค่ะ โลด้วยเครื่องหนีบค่ะเพราะโอไดฟาร่าไม่ได้เลยอ่ะโอยกแขนไดไม่ได้เลยค่ะ เราก็เลยแบบว่า <coughs> มันก็รู้สึกปวดเนื้อปวดตัวนิดๆหน่อยๆแต่เพราะว่าจะเป็นเพราะว่าเราทำงานด้วยวันเสาร์นะคะก็วันนี้ก็นิดๆปวดเมื่อยปวดตำไหล่อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีอาการข้างเคียงปวดหัวปวดตัวไม่เอ้ยปวดหัวอาเจียนอะไรเงี้ยไม่มีค่ะก็สบายดีทุกอย่าง ค่ะก็เนี่ยค่ะที่โอจะมาเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวคลิปมันจะนานไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อแล้วก็ไม่อยากดูคลิปโอ แล้วก็ค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวัคซีนที่โอได้เป็นของเยอรมันค่ะเป็นของ BioNTech หรืออะไรอย่างเนี้ยค่ะที่โอได้นะคะแล้วเข็มที่2โอจะได้ไปรับเข็มที่2เป็น วันที่ เข็มที่2เนาะ วันที่21เดือนอะไรอะเดือน5พฤษภาเนาะใช่ไหมแล้วก็เวลา 21:50 น.อะ <laughs> ตอนคืนอีกแล้วทำว่าหลอนทุกทีเลยไปตอนคืนแล้วกลัวกลัวไงก็ไม่รู้ค่ะงั้นคลิปนี้ก็ ลาไปแค่นี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อแล้วไม่อยากดูเนาะค่ะ ลาไปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ